สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC นะครับ วันนี้อาจจะมาแปลกนิดนึง ก็คือไม่ได้เป็นไกด์เกมตรงๆนะครับ แต่ว่าหลักๆจะมาพูดถึงเรื่อง OCP กับความเป็นไปได้ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยครับ รวมถึงเดี๋ยวจะพาไปดูตัว EDA ที่มันเข้าเซิร์ฟอินโดไปแล้วด้วย คือเริ่มแรกเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าเจไปเห็นโพสต์ของคุณโดลาแลกครับประมาณอาทิตย์ที่แล้ว แกก็บอกประมาณว่าทีมงาน Gravity ไทยเคยบอกว่าจะไม่มี OCP ใช่ไหม แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันเพิ่งลงเซิร์ฟอินโดไปนะ อินโดรอบนี้ก็เป็น Gravity เปิดเองเหมือนกัน ซึ่งตรงส่วนนี้ส่วนตัวเจเองก็สนใจมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติ OCP เข้าเซิร์ฟไทยมาจริงๆเนี่ย แนวทางการเล่นต่างๆ ราคาของต่างๆในตลาดเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยครับ เจก็เลยมีไปค้นพวกอัปเดตเก่าๆ ของขายเก่าๆ กิจกรรมเก่าๆเซิร์ฟอินโดมาครับ เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมา ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยคิดว่าน่าจะยังมีเพื่อนๆอยู่ไม่น้อยเลยครับที่ยังสงสัยอยู่ว่า OCP คืออะไร OCP นะครับย่อมาจาก Overseas Care Package ซึ่งถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นของกาชาเนี่ยแหละครับ แบบว่าได้มาจากการสุ่มจากกล่อง โดยกล่องที่ว่าเนี่ยสามารถซื้อได้โดยใช้แต้ม cash ก็คือเหมือนแบบเปิดกาชาเลยครับ โดยที่ของพวกนี้เนี่ยหลาย ๆ ชิ้นมันก็จะค่อนข้างเทพ หรือว่าโกงกว่าของปกติที่เราสามารถหาได้จากในเกมครับ ตรงจุดนี้เลยทำให้มีทั้งคนที่ชอบ คนที่ไม่ชอบ คนที่อยากให้มีในเซิร์ฟไทย คนที่ไม่อยากให้มีในเซิร์ฟไทย ฝั่งที่ไม่ชอบหลัก ๆ ก็จะเป็นเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันจะใช้พลังเงินนิดนึงครับถึงจะได้มา เกมมันก็จะยิ่งเป็นแบบ pay to win มากขึ้นไปอีก แล้วด้วยความที่มันเทพเนี่ยมันก็จะทำให้balance ในเกมหลาย ๆ จุดเสียไปด้วยครับ ส่วนฝั่งที่ชอบหลักๆ ก็จะเป็นเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะเล่นสบายขึ้นด้วย แล้วก็หลากหลายขึ้นด้วย แบบเหมือนทุกสายอาชีพเลยนะครับ มันจะมีพวกแบบสกิลนอกสายตาอยู่ใช่ไหมครับ เช่นแบบว่าสกิลไม่ค่อยดี ไม่มีใครใช้ ไม่มีใครสนใจ แต่พอมี OCP เข้ามา buff สกิลเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายเป็นสกิลที่แบบว่าเล่นได้ หรือว่าเล่นได้ดีขึ้นมาเลยครับ ก็เหมือนแบบเราจะได้ลองเล่นแบบใหม่ไปเรื่อยๆ ไม่เบื่อดีอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้จริงๆก็แล้วแต่คนเลยครับว่าจะชอบหรือว่าไม่ชอบ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเข้ามาเซิร์ฟไทยจริงๆเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีอยู่กับมันให้ได้ครับ โดยถ้าเกิดใครสนใจนะครับว่าตัว OCP ที่ว่าเนี่ยมีชิ้นไหนบ้างทำอะไรได้บ้างเนี่ย ก็สามารถเปิดจาก IRO Wiki ได้เลยครับ คือถ้าเกิดสมมติเรา search ใน Google นะครับ OCP เว้นวรรค IRO เนี่ย เราน่าจะเจอหน้านี้อยู่ครับ Cafa Box Archive นะครับ มันก็จะมีไล่เป็นประวัติมาให้เลยครับว่า OCP เข้าเซิร์ฟ IRO เนี่ยมีชิ้นไหนกล่องไหนยังไงบ้าง เนี่ยครับไล่มาหมดเลยนะครับ ยาวมากเลยครับ เพราะว่ามีแบบหลายสิบกล่องมากแล้วด้วย ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราสนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้เหมือนกัน อย่างสมมุติเจคลิกดูตัวนี้แล้วกันนะครับ Fisherman Shoe มันก็จะมีรายละเอียดบอกหมดเลยครับว่าอย่างรองเท้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าที่อยากให้โฟกัสก็คือจะเป็น 2 บรรทัดนี้ครับ Special Note นะครับ มันจะบอกว่าอันนี้เนี่ยได้จากตัว Cash Shop Sale Event นะครับ ซึ่งสมมติเวลาเราเปิดตัว Database ข้อมูลของใน IRO Wiki นะครับ แล้วเจอ 2 บรรทัดนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือเข้าใจได้เลยครับว่าของชิ้นนี้เนี่ยเป็น OCP นะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เป็น OCP ทุกชิ้นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะใช่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูตัว Event Serve Indo กันต่อครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่เซิร์ฟอินโดต่อนะครับ พวกรายละเอียดการอัปเดตของขายหรือกิจกรรมเก่าๆของเขา ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้สรุปแบบสั้นๆเลยนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ย OCP จะมาเซิร์ฟไทยไหม ก็ต้องบอกว่าส่วนตัวเจก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนดูเหตุการณ์เก่าๆในเซิร์ฟอินโดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีโอกาสออกได้ทั้ง 2 แบบเลย คือจะบอกว่าเอ้ย OCP ไม่มาเซิร์ฟไทยแน่ๆทีมงานบอกไว้แล้ว แถมพวกอีเวนต์ของเราเนี่ยก็ไม่เหมือนกับเขาเลย แบบนี้ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าพวกอีเวนต์หรือว่าของขายต่างๆเนี่ยก็มีหลายส่วนคล้ายๆกันหลายๆส่วนเหมือนกันครับ แต่ถ้าจะให้บอกว่าเอ้ยมาแน่ๆ เพราะว่าเราเนี่ย follow ตามไทม์ไลน์ของเขาเลย อันนี้ก็ไม่ใช่อีกเหมือนกัน คือเหมือนแบบมันมีทั้งส่วนที่เหมือนกัน ส่วนที่ต่างกันเนี่ยครับ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะออกหัวหรือก้อย แต่ว่านี้เดี๋ยวเราก็ดูคร่าวๆแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองละกันนะครับ ก็อย่างแรกนะครับตัวเซิร์ฟอินโดนะครับเปิดไปวันที่ 11 กันยาครับปี 2019 อันนี้เราก็mark วันไว้ก่อนครับ เผื่อเราจะเอาไว้ใช้แบบเทียบไทม์ไลน์ครับว่าแบบเอ้ยของชิ้นนี้มาตอนที่ผ่านไปแล้วกี่เดือน อีเวนต์นี้มาตอนที่ผ่านไปแล้วกี่เดือน อะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าวันที่เปิดเซิร์ฟของเขาเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ประมาณกิจกรรมฉลองการเปิดเซิร์ฟใช่ไหมครับ จะมี list ต่างๆตามนี้เลยครับ มีแบบ Starter Pack Level Up Legendary Guild Challenge อะไรพวกนี้ โดยที่บางตัวก็จะถือว่าค่อนข้างเหมือนกับเซิร์ฟเรามากเลยครับ อย่างตัวนี้นะครับ Starter Pack Event ก็คือจะเป็นตัวกล่องเก็บเลเวลครับที่เราเปิดทุก 10 เลเวลนั่นแหละ ของก็จะได้เป็นตามนี้นะครับ อันนี้เจไม่ได้ไปไล่ดูแบบละเอียดนะครับว่าของเหมือนกันหมดหรือเปล่า แต่ว่าคร่าวๆดูแล้วก็น่าจะคล้ายๆกันอยู่ครับ หรือว่าอย่างตัวโบนัส EXP ตอนช่วงวันหยุดนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเซิร์ฟอินโดก็มีเหมือนกันครับ ก็จะเป็นนี่นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วของเขามีแถมวันจันทร์มาด้วย แต่วันจันทร์แป๊บเดียวนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นระยะเวลา 3 อาทิตย์ของเขานะ แล้วก็ตัวมอนคูหรือว่าการปรับเพิ่มจำนวนมอนนะครับของเซิร์ฟเขาก็มีเหมือนกัน ของเขาจะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แต่ monster เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเราครับ ของเขาจะมีเขียนบอกไว้เลยครับว่าเป็น map อะไร แล้วก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ เนี่ยครับ before after ก็ถือว่าทำมาค่อนข้างดีอยู่นะครับ บอกแบบเป็นรายละเอียดไปเลย ส่วนอันนี้นะครับ แถมให้นิดนึง ก็คือเหมือนเคยได้ยินคนบอกว่าตัวดัน TI เนี่ย มันเป็น Exclusive ของ IRO นะ เซิร์ฟอื่นไม่มี สรุปว่าเซิร์ฟอินโดก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้ามาตั้งแต่วันแรกเลย เนี่ยครับจะเป็นตัวดัน TI สำหรับใครที่ไม่รู้จักตัวดัน TI นะครับ ว่าง่ายๆมันจะเป็นดันที่เหมือนแบบใช้เก็บเลเวลได้แบบเทพมากเลยครับ เพราะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันก็จะสุ่มมอนมาในดัน 2 ตัวครับ แต่ที่มันเก็บเลเวลเทพมากเพราะว่าปริมาณมอนใน map เนี่ยครับจะถือว่าแบบเยอะมาก ก็นั่นแหละครับมีในตัวเซิร์ฟอินโดด้วย แล้วก็เดี๋ยวขอนอกเรื่องอีกนิดนึงสำหรับใครที่รอ Guild War อยู่นะครับ ก็ถ้าอย่างเซิร์ฟอินโดเนี่ยเขาจะเปิดวันที่1 November ครับ ก็คือถ้าเกิดเทียบกับวันเปิดเซิร์ฟของเขาแล้วเนี่ยก็ประมาณ 1 เดือนครึ่งครับ ส่วนของไทยเห็นทีมงานเคยพูดในคุยกันล่างพรไว้ใช่ไหมครับว่าน่าจะเป็นประมาณ 1 เดือนหลังจากเซิร์ฟเปิด แต่ดูแล้วน่าจะได้เลื่อนไปสักพักใหญ่ๆอยู่มั้งครับ เพราะเหมือนแบบปัญหาในเซิร์ฟตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เช่นแบบปัญหาเรื่องบอทเนี่ยครับที่เป็นอะไรที่แบบเขาต้องให้ priority สูงกว่า ส่วนทีนี้เรามาเริ่มดูพวกของขายของเขานะครับ ก็จะขายเป็นรูปแบบเดียวกันเลยครับ อยู่ในไข่สุ่มกาชา โดยที่นี้ระยะเวลาในการขายก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือประมาณ 2-4 อาทิตย์ต่อไข่ใหม่ 1 ฟอง อันนี้จะเป็นไข่ใหม่ตัวแรกที่เข้ามานะครับ ก็คือเซิร์ฟเปิด 11 ใช่ไหมครับ อันนี้เข้ามา 25 หลังจากผ่านไป 2 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดของแบบละเอียดนะครับ เพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวไล่หมดจะเสียเวลานะครับ เจเลื่อนให้ดูเร็วๆละกัน แล้วถ้าเกิดสมมติใครสนใจตัวไหนก็pause คลิปดูนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะ อันนี้จะมีแบบผสมบ้าง costume บ้างของสวมใส่จริงๆบ้าง เขามีโชว์ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับว่าแบบใส่แล้วเป็นยังไง ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นใบแรกนะครับไม่ใช่ใบแรกสิใบแรกที่แบบว่าเข้ามาหลังจากเซิร์ฟเปิดอะไรเงี้ยใบพิเศษใบแรก โดยอย่างนี้ก็เท่ดีนะครับ costume เหมือน costume เนี่ยเขาจะแบบจัดเต็มตั้งแต่แรกเลยครับ มีใบ cer ด้วยนะครับบวก7แล้วนี่ก็พวกของตีบวกนะ HD Illunium Ori Manual แบบ 75% นะครับเอ้ยไม่ใช่ 75% นะครับ 100% พูดผิด แล้วก็กัม 200% นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกยา buff ต่างๆ ก็ไม่ค่อยเหมือนซะทีเดียวนะ มีแบบ APD Potion Speed Potion อะไรพวกนี้ด้วย ดอกเหลืองก็มีนะครับ แล้วก็พวกแท่งป๊อกกี้เพิ่ม status ประมาณนี้นะครับ ไข่ใบแรก ส่วนอันนี้จะเป็นไข่ฟองที่2นะครับ ก็คือจะถัดจากฟองตะกี้เนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์ครับ ก็เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันแบบไวๆนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะเป็นปีก อันนี้เป็นปีกใส่จริงๆนะครับ มีเพิ่ม status ด้วย ไม่ได้เป็นส่วน costume นะครับ แล้วก็ MCA นะครับเหมือนเดิม และนี่ปีก costume ครับก็เท่ไปอีกแบบ อันนี้ก็ costume เหมือนกันครับ ค่อนข้างเท่เลยครับ แบบมีออร่ามังกรด้วย พวกนี้นะ นี่ก็พวก costume ครับ มันเป็นไอ้นี่พอดีเลยครับ เป็นช่วงฮาโลวีนเขาพอดีเลย แล้วก็เดี๋ยวเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่ง คือจริงๆหมวกตัวนี้เนี่ยก็เป็น OCP เหมือนกัน แล้วก็เข้าเซิร์ฟอินโดตั้งแต่แรกๆเลย ถ้าเกิดดูจากไทม์ไลน์ก็คือเซิร์ฟเปิดไปได้แค่ประมาณ 1 เดือนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนมันยังไม่ค่อยโกงมาก ยังไม่ค่อย OP มากครับ คนก็เลยไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปอธิบายเพิ่มเติมสำหรับหมวกตัวนี้ทีหลังนะครับ ทีนี้เราไล่ดูกันต่อครับก็จะเป็นใบ cer เหมือนเดิมนะครับ ถึงบวก7หินตีบวกเหมือนเดิม อันนี้เริ่มคล้ายๆเดิมแล้วครับ ก็คือเป็นพวกแบบของยาปั๊มทั้งหลาย ประมาณนี้นะครับ ไข่ฟองที่2 ถัดมานะครับ ฟองที่ 3 อันนี้เรียกได้ว่าติดๆกับตัวตะกี้เลยครับ ห่างกันแค่อาทิตย์เดียว น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบไข่อีเวนต์เนี้ยครับ ก็เดี๋ยวเราดูตัวอย่างถึงแค่ไข่ฟองนี้พอแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตรงส่วนอื่นต่อ ก็นี้นะครับค่อนข้างจะตามชื่อมาเลยครับ Refine Score เหมือนเกี่ยวข้องกับการตีบวกซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็จะมี Skull Cap นะครับ อันนี้เข้าเซิร์ฟเราไปแล้ว อันนี้ยังไม่มี มี Beret นะครับ อันนี้เข้าเซิร์ฟเราแล้วเหมือนกัน แล้วก็นี่นะครับ จะเป็นพวกนี้นะ มีแองวิงแบบสีรุ้งด้วยครับ ขยับได้ แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีพวกของตีบวกเยอะขึ้น มีแบบคาเนียม แบเดียม นี่นะครับ ใบ cer มีถึงบวก9ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนทีนี้แล้ว EDA ที่ว่าเนี่ยมาตอนไหน ถ้าอิงจากเซิร์ฟอินโดนะครับ ก็คือเข้าประมาณกลางมกราครับ เท่ากับว่าเข้าตอนที่เซิร์ฟเปิดไปได้ประมาณ 4 เดือนครับ ของนะครับก็จะเป็นตามนี้เลย นี้นะ จะมีแบบพวกออร่า costume อะไรพวกนี้ มีตัวกระเป๋ากีด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบ costume อยู่นะ อันนี้ก็หมวกเสือแต่ว่า costume นะ แต่ว่าของจริงๆจะอยู่ด้านล่างครับ นี้นะตัวกระเป๋าคีดแบบเต็มๆนี้นะ แล้วก็เนี่ยครับตัวเสื้อ EDA ของเรา แล้วก็เนี่ยครับหมวกเสือ ใบ cer นะครับก็จะเริ่มเป็นแบบบวก9ค่อนข้างบ่อยแล้วครับ บวก9บวก8อะไรงี้ก็ว่าไป ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ล่าสุดเลยถ้าอย่างเป็นเซิร์ฟอินโดนะครับของมันก็จะเหมือนแบบค่อยๆแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับอย่างล่าสุดนะครับวันที่1เดือน7เนี่ยมีการ์ดซิล KD เข้าแล้วด้วยนะครับ ก็จะเป็นนี่นะ ตัวซิล KD ใบพวกการันตีตีบวกนะครับมีถึง11แล้ว ก็ประมาณนั้นแหละครับน่าจะไหลไปเรื่อยๆก็ถ้าเกิดสมมติใครรอซิลเด็กเซิร์ฟอินโดอยู่เนี่ยเจว่าน่าจะมีเหมือนกันนะ ส่วนทีนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดตัวเสื้อมังกรหรือว่า Evil Dragon Armor หรือว่า EDA กันต่อนะครับ ก็ตัวนี้นี่แหละครับที่มีบอกไปแล้วว่ามันเป็น OCP นะแล้วก็เข้าเซิร์ฟอินโดแล้วด้วยแล้วก็อาจจะทำให้ Rideword เนี่ยความนิยมลดน้อยลงมา หลักๆนะครับมันก็จะเป็นเสื้อที่แบบว่าช่วยเราดูด HP SP เวลาโจมตีกายภาพเนี่ยครับก็อารมณ์เดียวกับ Rideword เลย อันนี้คุณสมบัติในจอนะครับมันอาจจะดูแล้วงงๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติตีถึงขั้นบวก10นะครับก็คือจะมีโอกาสดูด HP 6% แล้วก็ดูดแรง 6% ส่วน SP เนี่ยโอกาส 5% ดูดแรง 5% โดยรวมความแรงในการดูดเนี่ยอาจจะถือว่าไม่ห่างจาก Rideword มากใช่ไหมครับแต่ว่าที่ห่างจริงๆจะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในการดูดติดครับ แล้วถ้าเกิดสมมติใครเล่นสายล่างมาบ่อยๆนะครับน่าจะพอเข้าใจว่าจริงๆแล้วเรื่องของการดูดเนี่ยดูดแรงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าดูดติดบ่อยๆเนี่ยดีกว่า ก็คือเหมือนแบบเน้นโฟกัสที่เปอร์เซ็นต์ดูดติดดีกว่าแล้วตัวนี้มันก็ถือว่าสูงกว่าระดับหนึ่งด้วยครับ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เสื้อตัวนี้นิยมมากสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับ ก็คือเหมือนแบบ OCP เทพๆของบางอาชีพเนี่ยมันจะชอบใส่ส่วนหมวกครับก็เลยกลายเป็นว่าใส่ OCP เทพๆตัวนั้นเนี่ยกับเสื้อตัวนี้ได้แต่ว่าใส่กับ Rideword ไม่ได้ อย่างเช่นตัวนี้ครับหมวกนกฟินิกซ์ก็อันนี้จะเป็นของอาชีพ Royal Guard นะครับก็ถือว่าเทพมากแล้วก็เป็นใส่ส่วนหมวกนะครับ หรืออย่างตัวนี้ก็เทพมากเหมือนกันครับของอาชีพ Mechanic เป็นตัว Work Cap นะครับก็เหมือนกันว่าตัวนี้เนี่ยใส่ส่วนหมวกนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือตัวเสื้อ EDA เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขเวลาใส่คู่กับของดูด HP SP ตัวอื่นด้วยนะครับ อย่างนี้ครับมันบอกว่าถ้าเกิดใส่คู่กับ Rideword นะครับมันจะทำให้ตัวเอฟเฟกในการดูด HP SP ของ Rideword เนี่ยหายไป หรืออย่างตัวนี้นะครับหมวกวานาแกนอันนี้ก็เอฟเฟกในการดูด HP SP นะครับหายไปเหมือนกัน แล้วก็ผ้าคลุมนิดฮอกนะครับเหมือนกันลดไอตัวการดูด SP ออกไป คือก็พอจะเข้าใจคอนเซปต์ของมันแหละครับว่าไม่ต้องการให้แบบว่าดูด HP SP เนี่ยใส่หลายส่วนมากจนเกินไปทับซ้อนกันเยอะแล้วแบบอาจจะโกงไปอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็แปลกๆนิดนึงตรงที่มันจะมีแค่3ส่วนนะครับ เนี่ยครับเลื่อนให้ดูหมดเลยมีแค่หมวก Rideword นะครับ แล้วก็ตัวหมวกวานาแกนแล้วก็ตัวผ้าคลุมนิดฮอกนะครับ ดังนั้นแปลว่าอย่างตัว Rideword เนี่ยใส่ไม่ได้ก็จริงแต่ว่า Rideword แดงนะครับใส่ได้ rune hairband ใส่ได้มันก็เลยเหมือนแบบแปลกๆนิดนึงครับที่แบบว่ามันพยายามจะบล็อกไม่ให้ใส่ของดูด HP SP ร่วมกันแต่ว่าบล็อกไม่หมดอะไรเงี้ยครับกลายเป็นว่าเหมือนแบบ Rideword เนี่ยซวยไปเลยครับ rune hairband กับ Rideword แดงเนี่ยได้เปรียบขึ้นมาเลย ส่วนอันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูอีก2ตัวที่ตัวเสื้อ EDA เนี่ยมันบล็อกความสามารถไปถ้าเกิดเวลาใส่ร่วมกัน ก็ตัวแรกนะครับหมวกวานาแกนอันนี้มันจะลงคล้ายๆกับ Rideword เลยครับสมมุติเราตีถึงบวก9นะครับโอกาสในการดูดเลือดเนี่ย 6% แล้วก็ดูดแรง 8% ส่วน SP เนี่ยจะเป็นโอกาส 2% นะครับแล้วก็ดูดแรง 4% แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอวานาแกนเนี่ยมันเป็น OCP ถูกไหมครับมันก็เลยมีความเทพมากกว่านั้นก็คือถ้าเกิดใส่คู่กับประดับของมันนะครับได้ออฟเพิ่มขึ้นมาเพียบเลยตามกรอบสีแดงด้านขวาเลยครับ ก็จะมีแบบเช่นตีแรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ ตีเร็วขึ้น ลด global delay แล้วก็เจาะเกราะ monster อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับผ้าคลุมมังกร อันนี้ก็เป็นของเทพเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้เป็น OCP ด้วยนะครับ ก็คือมันจะมีการ damage จากทุกธาตุเลยนะครับ 7%แล้วก็มีการเพิ่ม Max HP ด้วยครับ ตามเลเวลของเรา ตามอัตราการตีบวก มีสล็อตด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มีโอกาสดูด SP 1%ตาม damage 1%ก็เหมือนกันว่าตัวนี้ถ้าเกิดใส่คู่กับ EDA นะครับ โดนตัดไอที่ดูด SP ไป แต่ว่า off 2ตัวแรกที่เป็นการ damage กับเพิ่ม Max HP นะครับ ตัวนั้นยังใช้ได้แบบปกติ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆสำหรับเรื่องของ OCP EDA ก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.